สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนคีดเล่าภาคสองนะครับและในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนํามาเสนอเป็นเรื่องราวของเสือสมิงที่ออกบุกอรารวาดในหมู่บ้านป่าน้ําเย็นซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับฟังกันได้ในตอนพลานดํานั่งห่างล่าสมิงป่าน้ําเย็นบนห้างส่งสัตว์ในค่ําคืนหนึ่งได้มีพรานชาวบ้านคนหนึ่ง ที่ได้ออกป่าไปล่าสัตว์และนอนค้างคืนอยู่บนห้างในช่วงที่กำลังจะเคลิ้มหลับจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังแว่วมาพลานคนนั้นพงกหัวมองทางทิศท,ทางที่มาของเสียงร้องไห้นั้นเขาทำสีหน้าแปลกใจและคิดว่าเสียงร้องไห้ที่ได้ยินคงจะไม่ใช่เสียงร้องไห้ของคนอย่างแน่นอนพลานชาวบ้านพยายามตั้งสติให้ตัวเองและบอกกับตัวเองว่า นั่งอยู่บนห้างนั้นตนเองจะไม่มีอันตรายอะไรอย่างแน่นอนและผ่านไปสักพักใหญ่เสียงร้องไห้นั้นก็ดันเงียบไปพลานคนนั้นได้แต่ถอนหายใจอย่างโล่งออกในระหว่างที่เขากำลังล้มตัวลงนอนบนพื้นห้างแขนของเขาก็ไปปัดโดนปืนยาวที่วางไว้ข้างลำตัวทำให้ปืนยาวนั้นล่วงหล่นลงไปด้านล่างพลานคนนั้นรู้สึกโกรธตัวเองที่ไม่ระมัดระวัง จนทำปืนล่วงลงไปเพราะปืนยาวนั้นคืออาวุธชนิดเดียวที่เขามีและมันจําเป็นต้องใช้ในเวลายามค่ําคืนแบบนี้พลานคนนั้นก้มลงมองไปทางด้านล่างเห็นปืนยาวของตัวเองห้อยค้างเติงอยู่ที่กิ่งไม้ซึ่งมันก็ไม่สูงจากพื้นดินมากนะักเขาเลยตัดสินใจค่อยๆปีนล,ลงไปเก็บปืนนั้นเพราะคิดว่าคงจะไม่มีอันตรายอะไรร่างของพลานคนนั้น ยืนอยู่บนคอบไม้ที่สูงจากพื้นดินพอประมาณและก็ก้มหยิบป,ปืนที่ห้อยอยู่กับกิ่งไม้ทันทีทันใดนั้นก็มีเสือตัวหนึ่งกระโจนจากพุ่มไม้กระโดดตะครุบผ่านคนนั้นอย่างทันทีด้วยความตกใจทําให้เขาทําปืนล่วงลงบนพื้นดินด้านล่างและผ่านไปเห็นเสือตัวนั้นพรานชาวบ้านคนนั้นก็ถึงกับเขาอ่อนเพราะตัวมันช่างใหญ่โตมโหรานและที่สําคัญ มันมีดวงตาที่เป็นสีแดงกำาซึ่งบ่งบอกว่ามันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาธรรมดาอย่างแน่นอนอาการเสแยะเยี่ยวจ้องตาวาววับด้วยแววตาที่มุ่งร้ายนั้นทำเอาพลานถึงกับยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูกพลานป่าคนนั้นพึมพำออกมาด้วยความหวาดกลัวและพอรู้สึกตัวเขาก็รีบบินต้นไม้หวังเพื่อจะหนีขึ้นไปบนหางเสือตัวใหญ่ด้านล่างก็พยายามกระโดดตะครุบคงเป็นข่าวโชคร้ายของพลานชาวบ้านคนนั้น เพราะกิ่งไม้ที่เขาตั้งใจเหยียบเพื่อที่จะปินหนีขึ้นไปด้านบนมันเป็นกิ่งไม้ที่ผุทําให้เขาเสียหลักล่วงหล่นลงมาด้านล่างเสือตัวนั้นคำรามข่มข,ขวัญและงับขาของเขาพร้อมกับกระชากลากออกจากต้นไม้มันกัดกินพลานชาวบ้านอย่างหิวโหวยและคำรามด้วยน้ําเสียงที่แสนจะน่ากลัวพลานคนนั้นร้องเสียงโหยหวนออกมาเหมือนจะขาดใจตายอย่างทันทีเสือตัวนั้นได้กัดตะปบกินล่างของเขาอย่างรวดเร็ว มันกินแม้กระทั่งกระดูกก็ไม่มีเหลือและเมื่อมันเดินจากไปที่ใต้ต้นไม้ตรงนั้นมันก็มีแต่คราบเลือดและเศษผ้าขาดวินกับปืนยาวที่ตอกอยู่บนพื้นดินสองวันต่อมาคนในหมู่บ้านป่าน้ําเย็นซึ่งหมู่บ้านนี้มันก็อยู่ติดกับเชิงเขาลูกหนึ่งและบนภูเขาสูงนั้นก็เต็มไปด้วยป่าไม้มากมายในเช้านี้บรรยากาศของตลาดเล็กๆกลางหมู่บ้านมีเสียงซุบซิบพูดคุยกันไปทัว่ว บรรยากาศมันดูไม่สดชื่นซะเลยผู้คนต่างมีความหวาดกลัวอยู่ในสีหน้าเพราะมีข่าวหรือว่าเสือสมิงกินคนในหมู่บ้านดังไปทั่วทําให้ผู้คนเริ่มอยู่กันอย่างไม่สงบสุขพลานสามคนก่อนหน้านี้ที่เข้าป่าไปล่าสัตว์ก็ถูกเสือจับกินไปแล้วและพลานป่าชาวบ้านคนล่าสุดเมื่อวานก็ได้หายตัวไปในตอนกลางวันของเมื่อวนันชาวบ้านหลายคนได้เดินขึ้นภูเขาไป บรรดาพลานของหมู่บ้านชอบออกไปเดินป่าสงสัตว์พวกเขาได้พบปืนยาวที่ตกอยู่บนพื้นดินกับย่ามสะพายที่วางอยู่บนห้างและรองใต้โคนก็พบกองเลือดเป็นยมยมมีเศษผมเศษผ้าของคนขาดวิ่งกระจัดกระจายเมื่อลงมาจากเขาทั้งหมดก็รีบนำเรื่องไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านให้ทราบและชาวบ้านทั่วไปต่างก็ได้รับรู้เพื่อที่จะได้ระมัดระวังตัวกันผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านป่าน้ำเย็น รู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเพราะห้าศพที่ถูกเสือจับกินไปนั้นต่างก็ไม่มีเศษชิ้นส่วนของร่างกายเหลือให้เห็นเลยคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างก็ลงความเห็นกันว่าเสือที่จับคนไปกินมันต้องเป็นเสือสมิงอย่างแน่นอนผู้ใหญ่บ้านเลยคิดหนักว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดีเขานั้นเคยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเสือสมิงอยู่บ้างในครั้งที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ตอนนั้นเขาจําได้ว่ามีเสือสมิงดุร้ายตัวหนึ่งได้คอยดักจับคนที่เดินขึ้นไปบนเขาคนที่ชอบเข้าไปในป่ามันกินคนไปหลายต่อหลายคนหลังจากนั้นก็มีพระทุดงชลารูปหนึ่งได้มาจัดการกับเสือสมิงตัวนั้นแล้วมันก็ไม่เคยออกมาอาลวาดอีกเลยผู้ใหญ่บ้านนั่งกลุ้มใจเกี่ยวกับข่าวของเสือสมิงตอนนี้เขาใกล้จะห0แล้วและต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องเสือสมิง เขาคิดแล้วก็จนใจและกลัดกลุ้มจนต้องไปหาลปหวาาลวงปู่ที่วัดนมัสการับหลวงปู่เจริญพรโยมผู้ใหญ่ข่าวเสือสมิงทำมาผู้ใหญ่เครียดถึงขนาดนี้เชียวหรือมันก็น่าเครียดแม่แหละครับหลวงปู่เสือสมิงนะครับไม่เช็ดเสือธรรมดามันเป็นใครมาจากไหนเป็นสมิงมาจากไหนก็ไม่รู้ทุกอย่างมันมีเกิดแก่เจ็บตายมันไม่อยู่ยงคงกระพันหรอกเดี๋ยวกว่ารู้ว่ามันเป็นใคร หลังจากที่ได้ปรับทุกข์กับหลวงปู่ผู้ใหญ่บ้านก็เดินลัดเลาะ,ะชายป่าติดกับหมู่บ้านจนไปถึงกระท่อมหลังหนึ่งและเห็นเจ้าของกระท่อมกําลังดายญ้าจวกดินอยู่ผู้ใหญ่บ้านมองรอบๆบ,บริเวณบ้านแล้วรู้สึกเป็นห่วงเพราะกระท่อมหลังนี้อยู่ติดเชิงเขามากที่สุดและเจ้าของกระท่อมก็เป็นชายไวัยไล่เลี่ยกับตนและที่สําคัญก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยเขาเลยต้องมาเตือนเพื่อให้ย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านเอ้าไอ้ผู้ใหญ่มีธุระอะไร มาทางนี้มาทางนี้เจ้าของบ้านได้พาผู้ใหญ่ไปนั่งพักบริเวณข้างกระทร่อมแต่ก็เป็นปกติของคนคนนี้เพราะใครต่อใครที่มาเยี่ยมก็ไม่มีใครได้เข้าไปในกระท่อมสักเท่าไหร่ส่วนมากจะไปนั่งเล่นที่เพิงไม้ติดกับลำธารตรงแปลงผักซึ่งทุกคนต่างก็ยินดีที่ได้ไปนั่งตรงนั้นตามคำเชื้อเชิญของเจ้าของบ้านผู้ใหญ่บ้านเมื่อนั่งลงบนแคร่เรียบรอยเขาก็อมยิ้มกับลางที่โซกไปด้วยเหงื่อของเพื่อน และดูเพื่อนนั้นจะหนุ่มมากกว่าอายุด้วยซ้ำเอ็งนี่มันไม่แกเลยนะไอเ้เข้มก็จวกดินทําไร่ดายดาทุกวันแต่ออกกาลังกายไปด้วยในตัวว่าแต่มาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าข่ารู้สึกเป็นห่วงเอ็งนะรู้ข่าวเสือสมิงที่กินคนแล้วใช่ไหมเอ็งย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านเธอไปอยู่บ้านข้าก็ได้ทั้งสองคนได้นั่งพูดคุยกันและเพื่อนของผู้ใหญ่ก็รับปากว่าจะย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านแต่ก็อาจจะต้องแวะมาดูกระท่อมบ่อยๆ ดูปแปลงผักในตอนกลางวันบ้างลุงเข้มเห็นสีหน้าของเพื่อนไม่สบายใจนักเลยบอกว่าคืนนี้จะขึ้นไปบนเขาและเข้าไปในป่าตรงที่เสือสมิงจับคนกินเผื่อว่าจะได้หาช่องทางกำจัดไอเสือร้ายตัวนั้นเขาได้ขอคนจากผู้ใหญ่สองคนเพื่อที่จะได้ไปเป็นเพื่อนกันและผู้ใหญ่บ้านก็ตกลงด้วยความยินดีที่เพื่อนพร้อมจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเสือสมิงให้ในค่ำคืนนั้นลุงเข้มได้ชาวบ้านอีกสองคน ได้เดินทางลองเข้าไปในป่าลึกที่มีห้างสองสัตว์เมื่อไปถึงก็เกือบจะมืดค่าแล้วลุงเข้มเลยบอกให้ทั้งสองคนที่มาด้วยรีบปีนขึ้นไปอยู่บนห้างซะก่อนส่วนตัวของเขาเองจะเดินดูบริเวณรอบๆแถวนั้นหลังจากนั้นไม่นานลุงเข้มก็กลับมาและปีนขึ้นไปนั่งบนห้างข้างๆสองคนนั้นทั้งสามคนพยายามมองโดยรอบแต่ก็ไม่เห็นอะไรจนกระทั่งดึกจู่ๆก็มีเสียงคำรามดังแววมา สคนที่เพิ่งจะเคลิ้มหลับไปก็ตกใจตื่นขึ้นเขามองหาลุงเข้มแต่พวกเขาก็ไม่เห็นลุงเข้มบนห้างและพอมองลองไปด้านล่างก็เห็นร่างของลุงเข้มเดินส่องปืนยาวไปทางพุ่มไม้อีกด้านหนึ่งลุงเข้มกลับมาก่อนรีบกลับขึ้นมาบนห้างเร็วแม้คนบนห้างจะตะโกนบอกยังไงแต่ลุงเข้มก็ไม่สนใจยังคงเดินยองๆเข้าไปในพุ่มไม้นั้นพร้อมกับปืนคู่ใจและไม่นานสองคนที่อยู่บนห้าง ก็ได้ยินเสียงเสือร้องโห่ฮ่าดังมาจากพุ่มไม้ที่ลุงเข้มเดินเข้าไปพร้อมกับเสียงร้องลั่นของลุงเข้มที่วิ่งพรวดพลาดออกมาพวกเองช่วยข้าทีเสือสมิงลุงเข้มวิ่งตรงไปที่ต้นไม้ตรงที่มีห้างของสองคนนั่งอยู่แกวิ่งหนีหน้าตาตื่นเมื่อถึงใต้โคนไม้แกก็รีบปีนขึ้นมาอย่างรวดเร็วและส่งเสียงบอกให้สองคนช่วยดึงแกขึ้นไปสองคนบนห้างรีบก้มลงดึงมือลุงเข้มแต่ด้วยความตกใจ ทำให้ลุงเข้มคว้ามือของพวกเขาทั้งสองคนไว้เน่นจนทั้งสองคนเสียหลักล่วงลงมาจากต้นไม้ตัวกระแทกกับพื้นจนจุกเจ็บหน้าอกร้องโอดโออยู่และทั้งสองคนก็ต้องตอกใจหเหมือนเสือตัวใหญ่โตมโหฬันดวงตาสีแดงก่ำเหมือนกับสีเลือดเดินย่องเข้ามาหาอย่างเงียบเชียบแค่พริบตาเดียวทั้งสองคนก็ถูกเสือสมิงตัวนั้นตะบบจนเนื้อตัวเวอะหวะและมันก็กัดกินล่างที่โชคเลือดนั้นอย่างตะกละตะกลาม ชาวันลุงขึ้นที่หน้าบ้านของผู้ใหญ่ลุงเข้มเดินหน้าตาซีเซียวเดินถือปืนกระบอกยาวมาอย่างอ่อนลาพอผู้ใหญ่บ้านเห็นก็รีบเข้ามาประคองและพาเข้าไปนั่งในบ้านผู้ใหญ่บ้านมองดูเพื่อนด้วยสายตาที่เป็นห่วงและพอจะเดาเรื่องราวได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในป่าเมื่อคืนเพราะชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็ได้ยินเสียงโหงห้าของเสืออย่างชัดเจนซึ่งพอรุ่งเชา้าผู้ใหญ่บ้านได้แต่นั่งรอเพื่อนและลูกบ้านออกมาจากป่าด้วยความปลอดภัย และเมื่อลุงเข้มเดินกลับมาคนเดียวด้วยสภาพหมดเลี้ยวแรงแบบนั้นเขาก็รับรู้ได้อย่างทันทีว่าอีกสองคนคงจะเสียท้ายเสือสมิงตัวนั้นไปแล้วข้าขอโทษข้าช่วยมันไม่ได้จริงๆลุงเข้มกม้มนานิ่งอย่างเสียใจและผู้ใหญ่บ้านก็ได้แต่ตบบาปหลอบใจหลังจากนั้นเขาก็ชวนลุงเข้มไปหาหลวงปู่ที่วัดด้วยกันแต่ทว่าลุงเข้มกลับปฏิเสธและบอกว่าจะขอกลับไปที่กระทมเพื่ออาบน้าล้างตัวและพักผ่อนสักหน่อย ตอนเย็นจะกลับมาที่บ้านของผู้ใหญ่อีกครั้งลุงเขมพูดจบก็ลุกขึ้นเดินออกไปอย่างทันทีและเมื่อเดินลัดเลาะ,ะไปจนถึงกระท่อมของตัวเองเขาก็เข้าไปในกระทร่อมและปลุกหายเข้าไปในกระท่อมอย่างรวดเร็วส่วนผู้ใหญ่บ้านนั้นก็เดินอย่างกลัดกลุ้มใจไปหาหลวงปู่ที่วัดอีกเช่นเคยเสร็จมันปีอีกสองคนครับหลวงปู่จะใครมาจัดการกับเสือตัวนี้ได้ล่ะครับไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวคนนั้นมันก่อมาเอง ผ่านไปไม่นานก็มีชายผู้หนึ่งที่ดูอายุรุ่นลรลวาคลาวเดียวกับผู้ใหญ่บนันเดินเข้ามาในวัดอย่างพอดิบพอดีผู้ชายคนนั้นมีผมหงอกแซมดำและหน้าตาที่ดูนิ่งครึมสาย่ามสีดำตามเนื้อตัวมีรอยสักเต็มไปหมดเขาคลานเข้าไปหาหลวงปู่และก้มลงกราบเป็นยังไงบ้างล่ะพรานดำเดินทางมาเหนื่อยเหนื่อยนั่งพักก่อนเถอะหลวงปู่ได้แนะนําให้ผู้ใหญ่บนันรู้จักกับเจ้าของชื่อพรานดำ พลานดำเป็นพลานฝีมือดีจากทางใต้ที่เคยปราบเสือสมิงมาแล้วหลายต่อหลายตัวหลวงปู่รู้จักกับพลานดำเป็นอย่างดีและได้ส่งข่าวบอกพลานดำไปตั้งแต่เสือสมิงเริ่มออกอารวาดผู้ใหญ่บ้านนั้นพอรู้ว่าพลานดำคือพลานป่ามือฉมังและมีคาถาอาคมสามารถปราบเสือสมิงได้แกก็ดีออกดีใจจนพูดไม่ออกได้แต่ก้มลงกราบหลวงปู่อย่างขอบคุณและรู้สึกโล่งใจที่เจ้าเสือสมิงตัวนั้นถูกกำจัดเสียที ข้ายังจัดการกับเจ้าสมิงร้ายตัวนี้ในคืนนี้ไม่ได้ต้องเป็นวันพุ่งนี้เท่านั้นในเย็นวันนั้นผู้ใหญ่บ้านได้ปรบะากาศให้ชาวบ้านได้รู้ว่าพุ่งนี้พลานดำจะมาปราบเสือสมิงตัวนั้นและขค่ำคืนนี้ทำให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านพอตกคำทั่วหมู่บ้านก็มีบรรยากาศอึมครึมเสียงหรีดลิงเล,ลดังระง,งมไปทั่วทั้งชายป่าผู้ใหญ่บ้านที่นั่งพิงฝาบ้านพร้อมปืนยาวในมือ ก่อนนึกออกว่าคืนนี้ลุงเข้มไม่ได้มานอนที่บ้านด้วยเขาเริ่มเป็นห่วงเพราะกระท่อมของลุงเข้มอยู่ติดกับเชิงเขาผู้ใหญ่บ้านรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนขึ้นมาแต่ก็ไม่กล้าที่จะลงจากบ้านในเวลาดึกแบบนี้และภายในกระท่อมของลุงเข้มนั้นก็เงียบสนิทเสือตัวใหญ่ที่ดวงตาเป็นสีเลือดจ้องมองประตูก,กระท่อมอยู่เนิ่นนานและมันก็คำรามออกมาด้วยเสียงดังสะท้อนไปทั่วเชิงเขาทุกคนในหมู่บ้านต่างตกใจจนออกสันขวันแขวน และไม่นานนักผู้ใหญ่บ้านที่เดินถือปืนไปมาอยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงปืนดังสนัน่นพร้อมกับเสียงเอะโวยวายของชาวบ้านดังไปทั่วเขารีบเปิดประตูออกไปนอกบ้านอย่างทันทีและวิ่งไปหากลุ่มชาวบ้านที่ตะโกนโวกวก,กวยวายกันอยู่เกิดอะไรขึ้นพวกเองเมียะไยไอเสือตัวนั้นมันเข้ามาในหมู่บ้านมันขึ้นไปบนบ้านไอสายและหลักเมียของไอสายไปน่นแล้วชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าจู่ ก็ได้ยินเสียงไอ้สายร้องเอะอะโวยวายแล้วไอ้สายก็ยิงปืนใส่เสือตัวนั้นมันก็เลยวิ่งหนีไปบนเชิงเขาไอ้สายนั้นบอกด้วยอาการตกใจว่าตัวเองยิงถูกเสือตัวนั้นแต่ว่ากระสุนปืนทําอะไรมันไม่ได้เลยผู้ใหญ่บ้านได้แต่โอบไหลไอ้สายปลอบใจที่ต้องสูญเสียเมียไปต่อหน้าต่อตาข้าเสียใจไอ้สายแต่เชื่อเถอะไว้เสือตัวนั้นมันจะต้องถูกกําจัดในคืนวันพรุ่งนี้มันจะต้องตาย ผู้ใหญ่บ้านบอกให้ทุกคนรีบเข้าบ้านและใส่กรอนประตูให้หนาแน่นอยู่กันแต่ในบ้านห้ามออกไปไหนห้ามลงมาจากบ้านเด็ดขาดจนกว่าจะเช้าวันพรุ่งนี้พอเช้าวันลุงขึ้นผู้ใหญ่บ้านก็รีบเข้าไปหา,หาหลวงปู่บพลานดาที่วัดแต่ก่อนที่จะเข้าไปที่วัดได้แวะเยี่ยมลุงเข้มก่อนเมื่อเข้าไปถึงเขาก็เห็นประตูกระท่อมปิดสนิทเขาก็เลยตะโกนเรียกและลุงเข้มก็เลยตะโกนตอบออกมาผู้ใหญ่บ้านเลยหายห่วง หลังจากนั้นก็รีบเดินไปที่วัดและในค่ำคืนวันนั้นผู้ใหญ่บ้านและพลานดำได้เดินขึ้นไปบนเขาผู้ใหญ่บ้านนั้นบอกว่าไม่อยากให้ใครในหมู่บ้านต้องมาเสี่ยงกับเสือสมิงตัวนี้หลังจากที่เรียกประชุมชาวบ้านและกําชบให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านเขาก็เดินตามพลานดำขึ้นไปบนเขาเดินลัดเลาะเข้าป่าสูงไปจนถึงห้างสงสัตร์ที่เสือสมิงจัดก,การกับชาวบ้านไปหลายชีวิตพลานดำและผู้ใหญ่บ้านบินขึ้นไปบนห้าง พลันดำได้เริ่มนั่งสมาธิเหมือนกับทำอะไรบางอย่างและออกมือจับลูกปละคำอยู่ตลอดเวลาส่วนผู้ใหญ่บ้านก็นั่งสอดส,สองสายตามองบริเวณรอบดนันจนกระทั่งใกล้เที่ยงคืนจู่ๆพลันดำก็ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับเสียงคำรามของเสือตัวนั้นดังมาจากหมู่บ้านทั้งสองคนบนห้างมองรอบข้างอย่างใจจดใจจอ่อจู่ๆที่ตรงพุ่มไม้ด้านล่างลุงเข้มก็วิ่งพลวดพลาดออกมาด้วยท่าทางที่ตื่นกลัว ในมือหิว้วตะเกียงเจ้าพายุมาด้วยอันหนึ่งไอ้ผู้ใหญ่พลานพลานช่วยทีเสือสมิงมันเข้าไปกินคนในหมู่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านลุกขึ้นทําท่าจะปีนลงมาแต่พลานดําที่นั่งนิง่งจ้องมองลุงเข้มบนพื้นดินแกได้จับแขนผู้ใหญ่บ้านเอาไว้และสายหน้าบอกให้นั่งเฉยผู้ใหญ่บ้านได้แต่แปลกใจแต่ก็ยอมทําตามหลังจากนั้นพลานดําก็ปีนนาผู้ใหญ่บ้านลงมาด้านล่าง และเมื่อเท้าเหยียบย่ำบนพื้นดินพลานดำก็สั่งให้ผู้ใหญ่อยู่ห่างที่ด้านหลังเอิงเป็นคล้อยเข้ามาใกล้ๆสิข่ายชื่อเข้มเป็นเพื่อนกับไอ้ผู้ใหญ่เมื่อหลุงเข้มเดินเข้ามาไกลและยกตะเกียงเจ้าพายุขึ้นพลานดำก็ยิงที่ตะเกียงนั้นจนแตกกระจายและหลุงเข้มก็ล้มลงล่างค่อยๆกลายเป็นเสือสมิงหลังจากนั้นพลานดำก็ก้มหน้านิง่งพ,พึมพำคาถาอะไรบางอย่าง และร่างของเสือสมิงก็ค่อยๆเปลี่ยนกลับมาเป็นร่างของลุงเข้มอีกครั้งหนึ่งพลานดำจ้องมองและถอนหายใจอย่างลุ่งออกท่ามกลางความตกใจแปลกใจของผู้ใหญ่บ้านเผื่อเด็กมันเป็นสมิงอะไรนะพลานดำไอเข้มเนียน่าเป็นสมิงหลังจากที่จัดการกับร่างของลุงเข้มเรียบร้อยวันลุงขึ้นพลานดำก็พาผู้ใหญ่บ้านไปที่กระท่อมของลุงเข้มเมื่อเปิดประตูเข้าไปผู้ใหญ่บ้านก็ถึงกับผงา เพราะภายในกระทอมนั้นมืดอ,อึมคลึมมินอับมีแต่กลิ่นสาบจนเทพหายใจไม่ออกและที่มุมห้องนั้นมีกระโหลกมนุษย์และกระดูกร่างกายส่วนต่างๆกองเกลื่อนกราดเหมือนกับเสือสมิงตัวนั้นได้ลากซากศพมาทิ้งเอาไว้ผู้ใหญ่บ้านตกใจจนเกือบเป็นลมเพราะยังไม่อยากจะเชื่อว่าเพื่อนของตัวเองนั้นเป็นสมิงพลันนำเดินเข้าไปที่มุมหนึ่งของกระทอมตรงมุมนั้นเหมือนจะเป็นมุมโต๊ะบูชาอะไรสักอย่างและก็มีหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่งวางเอาไว้บนพาน ส่วนด้านข้างก็มีทูบเทียนที่ใช้แล้วปักไว้เต็มไปหมดพลานดำหันมาบอกว่าสิ่งนี้เองที่ทำให้ลุงเข้มเป็นเสือสมิงมันคือวิชาเสือซึ่งวิชานี้ถ้าหากศึกษาผิดวิธีมันก็จะกลายเป็นเดรัจฉานวิชาและศึกษานานวันเข้ามันก็จะทำให้มีวิญญาณเสือเข้ามาสิงอยู่ในตัวได้และคนคนนั้นก็จะกลายเป็นเสือสมิงอย่างเต็มตัวพลานดำได้บอกผู้ใหญ่บ้านว่าไม่ต้องห่วงว่าจะมีเสือสมิงมาอีก เพราะตอนได้ทำลายหนังสือเล่มนี้ทิ้งและลุงเข้มในคราบเสือนั้นก็จะไม่มารบกวนชาวบ้านป่าน้ำเย็นอีกเพราะตอนได้ยิงแสงไฟในตะเกียงจนแตกกระจายซึ่งนั่นมันคือหัวใจของเสือสมิงเพราะเสือสมิงนั้นเมื่ออยู่ในร่างของคนดวงไฟหรือแสงสว่างที่อยู่ใกล้ตัวมันนั่นคือหัวใจของมันผู้ใหญ่บ้านนั้นแทบจะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพื่อนที่ดูแลกันมันตั้งแต่เด็กๆจะต้องมากลายเป็นเสือสมิงแบบนี้ซึ่งพอเขาปฏิปต่อเรื่องราวได้ เขาก็พอจะนึกออกอยู่บ้างว่าลุงเข้มไม่มีลูกไม่มีเมียชอบอยู่โดดเดี่ยวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครและไม่ชอบให้ใครเข้ามาที่กระท่อมของแกมากนักซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะลุงเข้มแอบศึกษาวิชาเสืออยู่นั่นเองซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเพราะตนเองอยู่ใกล้เสือสมิงมากที่สุดแต่กลับไม่ถูกมันจับกินหลังจากที่พลานดำจัดการกับลุงเข้มที่เป็นเสือสมิงเรียบร้อยที่หมู่บ้านป่าน้ำเย็น ชาวบ้านก็สามารถออกล่าสัตว์ได้ตามปกติและอยู่กันอย่างสงบเรื่อยมาซึ่งนี่แหละครับมันก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนพลานดำนั่งห่างล่าสมิงป่าน้ำเย็นในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิง่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่าภาคสอง สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ